สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้จะเป็นการแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องรับส่งวิทยุ VHF แบบดิจิตอล รุ่น DPX420 ชนิดมือถือนะครับ โดยในกล่องนี้นะครับจะประกอบไปด้วย ตัวเครื่องวิทยุนะครับผม แบตเตอรี่ครับ หัวชาร์จนะครับ แท่นชาร์จนะครับ แล้วก็เสาอากาศนะครับผม โดยในการติดตั้งแบตเตอรี่นะครับผม เราจะจัดแนว สลักของแบตเตอรี่นะครับให้ตรงกับร่องที่ฐานด้านบนของเครื่องวิทยุนะครับผม โดยเราสามารถ วางนะครับแล้วก็กดตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ล็อกสลักนะครับผม นี่ครับเมื่อเราต้องการที่จะถอดแบตเตอรี่นะครับจะดึงสลักออกนะครับ แล้วก็ ดึงแบตออกอย่างนี้นะครับผม เมื่อเราทำการ ติดตั้งแบตเตอรี่เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะต้องทำการติดตั้งสายอากาศนะครับ โดยสายอากาศเรานะครับ จะเป็นสายอากาศ ชนิด VHF นะครับย่าน 136 ถึง 174 เมกะเฮิรตซ์นะครับผม โดยวิธีการติดตั้งนะครับจะเป็นทำการ หมุนสายอากาศนะครับ เข้ากับหัว connector ที่อยู่ด้านบนเครื่องนะครับโดยทำการหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ให้แน่นนะครับ วิธีถอดก็จะเป็นการหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ นี่นะครับ นี่เป็นใส่ครับ เมื่อเราทำการติดตั้งเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ก็จะโดยตัวเครื่องนี้ครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับ สายอากาศนะครับ ไฟแสดงสถานะนะครับผมลำโพงนะครับ ไมค์นะครับ ปุ่ม PTT นะครับผม แล้วก็ปุ่มฉุกเฉินนะครับ1 2นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น ช่องในการ ติดตั้งอุปกรณ์ภายนอกเสริมเข้ามาให้กับตัวเครื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่นะครับ โดยการใช้งานของตัวเครื่องนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็คือเราก็จะหมุนปุ่มนี้นะครับตามเข็มนาฬิกานะครับก็จะเป็นการเปิดเครื่องปิดเครื่องนะครับ หรือว่าเป็นปุ่มเพิ่มเสียงหรือว่าลดเสียงนะครับ ปุ่มถัดมาครับปุ่มนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการ ปรับเปลี่ยนช่องสัญญาณนะครับ การใช้งานนะครับเมื่อเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เครื่องใช้งานได้แล้วนะครับเมื่อเราต้องการเปลี่ยนช่องนะครับเราก็หมุนที่ปุ่มนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า ช่องที่เราใช้งานมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ผม เมื่อเราต้องการที่จะเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มอุปกรณ์เสริมนะครับ เราก็จะเป็นการเพิ่มที่ช่องนี้นะครับแล้วก็หมุนออกมานะครับ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ ก็คือชุดหูฟังนะครับ เมื่อติดตั้งเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นการใส่ในตำแหน่งนี้นะครับ แล้วเราก็หมุนเข้าไปนะครับ นี่เห็นว่าอันนี้จะเป็นอุปกรณ์เสริมเราภายนอกนะครับ ตอนนี้เครื่องก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ